บ่วงสิบหลังครับ ก็กลับสิบหลัง ไปหาหนูพี่น้องไป มาหาดักหนูคือเก่าพี่น้อง มาหาดักข้างๆป่าไว้นะครับ ไปป่าพุ่น พระเจ้าก็ยิงครับ ไปรอเบิ่งน้ำปลานี่พี่น้องไปยิงคือกัน หาโมง เครื่องแล้วพี่น้อง สิได้ใส่แล้วครับบัดนี้ มีทางบ่มีทางก็จะใส่ได้ครับนี่ ค่ำแล้วไปพี่น้องลุยครับ นี่ครับปู ปูดอง ทางมันนะครับทางทางขังกันแท้ไปอย่างเดียวเดี๋ยวมันได้สิฟ้าใส่ไว้พี่น้องค่ำแล้วเดี๋ยวมื้ออื่น จังค่อยมาลุ้นกับบ้ามันไล่กันแล้วกันพี่น้อง ว่าปูดองมันจะติดบ่สิมีหนูบ่ตอนนี้ ปลาไหวปลานี่ ย่างจนลากแล้วครับ โซนทางนี้บ่ค่อยมีเลยครับ แถวๆนี้เอาแล้วปลาไปไล่ใส่ก่อนพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ตอนเช้าๆพบพ่อพี่น้องตอนเช้าๆคือเก่าครับ โอ้ยดักหนูไว้ครับเมื่อวานนี่ บ้าอะไรดักหนูไว้ อยู่ป่าอ้อยเป็นห้อยเก่าเขาอีกแล้วครับนี่ก็ได้ ให้รู้แล้วครับทางหนู ดักห้อยเก่าเขาในป่าอ้อยพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้ว มันบ่คือดอก ว่ามันอะไรแห่งดักไว้ซื่อๆ เพราะว่ามันบ่มีหม่องดักพี่น้องมันค่ำ หลังแรกเขาเนี่ยเป็นยังไงครับหลังแรกเนี่ย ยังติดบ่ ครับน้องใหม่บาบันไลปึ๊บ เว้ยมันก็มีแต่หนูซิงนี่แหละเนาะ มันแต่หนูซิงนี่แหละ ตะกี้นี่กินแล้วครับตะกี้หนูซิง มันเละ โอ้ยเดี๋ยวนี้ตะกี้เสียแล้วครับตะกี้ปิ้งขาย แล้วหนูใหญ่เขายิงมันเด้อ ไปหลังต่อไปพี่น้อง มาเบื้องหลังที่สองพี่น้อง หลังนี่โดนบ่ เอ้าหายครับหาย อุ้ยโอ้ พี่น้องว้าย มันจัง โดนครับโดน แสดงว่าเหลือครับเหลือ งาม มาว่าอะไรว่าแล้วต้องงามพี่น้อง เอ้ยแสดงว่าหนูหลาย พี่น้อง เอ้ยอืดสาเลยนี่บักแล้ว แสดงว่าหนูมันมีอยู่ หนูหลายอยู่ เงียปูพี่น้องเงียปู เอาเข้ามานี่ก่อน ไปจะมาเก็บทีหลัง เอาทางไหนก่อน ทางไหนนี่บ่โดน แต่ว่ากลับตัวนี้กลับตัวนี้เก็บได้ เอาเนี้ยไม้ไปพร้อมเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่อีก <coughs> หลังนี่เป็นไงดังนี่ เออมันตะไว้มันไม่กันนะกันเนาะ หลังนี่เงียบ แต่ว่า เงียบหมด เอาก็เอาเงียบไปเลยป่ะหลังนี้เป็นเงียบปูเลยนี่ ปูคือกัน โอ้ยแบบเป็นตะมาถึงแล้วเนาะ เออ พี่น้องเก็บเก็บเก็บ เบื้องหลังไหมครับหลัง มันยังหลงเหลือยังหลงเหลือ สิบหลังครับได้แค่อยู่ได้ ตัวหนึ่งอยู่ ตัวนี้เป็นยังไงนี่ เอาตัวนี้หางมาเถียกวะ เอาได้ตัวเดียวเท่านั้นบ่ <coughs> เสียงว่าหนูใหญ่มันบ่หากินในตัวนี้ไหม หากินข้างนอกตัวนี้ไหม หลังนี้ฟ้าพี่น้องฟ้า เราก็ไปหลังไม้ครับไปหลังไม้ เบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้หมุนปลาเด้อครับตัวนี้ หลังนี้เป็นยังไงครับ โอ้ย หนูซิงอีกแล้ว <laughs> หนูซิงวะนี่ไหม เอาปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน ปลดเลยพี่น้อง เบื้องหลังไม่อีก หมุนป้าหมุนดงตัวเทียบตัวเดียวนะครับตัวนี้ มาทางนอกเลยพี่น้อง เอ้ยมีแต่หมาแต่หนูซิงแต่เนาะ เอา หนูซิงมาหลายแท้หนูซิงนี่ หลังนี่ก็บ่โดน มาหนูซิงพี่น้องหนูซิงหลายโพด แต่หนูมาให้กินในป่าวะนี่แหละครับห้อยมันขวดกินอีกเมื่อคืนนี่แสดงว่าหนูมันบ่กินในป่าอ้อย มันสิให้กินอ่า ข้างๆคันแท้มันนี่ ข้างๆมันนี่ยังขวดกินอีกเสียพี่น้องขนาดว่าอะไรห่างกันไว้ เอาครับพี่น้อง หมดแล้วครับหมดแล้ว หนูสิงสองตัว เอามาเก็บ กับ พี่น้องเทียมบ่วง หนูงามอยู่พี่น้อง หมดแล้วพี่น้องกลับสิบแรงได้ ตัวหนึ่งครับผลงาน ก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องใช้ได้ ก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับสำหรับอ่า เจ้ามื้อนี้ ผ่านอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงมาวันใดสิไปไสนั่นน่ะ พี่น้องอย่าลืมติดตามมาวันใดเด้อครับเด้อติดตามมาวันติดตามไปนำกันครับการหาอยู่หากิน สิบ สิบหลังได้บัก อูดไงพี่น้องก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ ใช่แค่สิบหลัง ก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง เนี่ยนี่เป็น มาเมื่อไรเอาปูครับปู เอาปูดองครับมาใส่เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อปูดองมาใส่ ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าผ่านมัน คนกวนครับเพราะว่าคนเอ่อ หากินหลายนะครับเนาะเขาเจ้ามายิง ดักยิง ก็หลายคือกันครับ ถ้ากันเงียบๆนี่ก็ โอกาสมาถึงหลายเงียบๆนะครับเบิ่งห้อยเขาเจ้าเข้าไปยิงพี่น้อง กันเงียบๆนี่ ว่าผ่านครับ เอาสำหรับเช้ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อ่าสวัสดีครับสำหรับบรรยากาศสวยๆ สวัสดีครับ